ค่ะวันนี้นะคะศูนย์สร้างสรรค์ธุรกิจนวัตกรรมการเกษตรหรือว่า เอ บี ซี Center ค่ะเรามาทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับธกสค่ะในการที่จะร่วมกันพัฒนาตัวนวัตกรรมการเกษตรนะคะโดยที่ศูนย์ เอ บี ซี เนี่ยจะทำหน้าที่ในการสร้างสรรค์และพัฒนาตัวผู้ประกอบการนะคะโดยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มุ่งเน้นในเรื่องของตัวพัฒนาตัวสตาร์ทอัพด้านการเกษตรที่เราจะมีแพลตฟอร์มต่างๆที่จะใช้เรื่องของตัวเทคโนโลยีเข้าไปในการที่จะช่วยทำให้ตัวนี้ให้แพร่กระจายมากยิ่งขึ้นนำไปสู่พี่น้องเกษตรกรนะคะเพื่อนำตัวเทคโนโลยีต่างๆเข้าไปใช้งานค่ะ
เกษตรรุ่นใหม่คงไม่ใช่เป็นเรื่องของ smart farmer อย่างเดียว เขาต้องมีความรู้ความสามารถในการเป็นเจ้าของกิจการ เพราะฉะนั้นการทำนวัตกรรมเกษตรคงไม่ใช่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีอย่างเดียว การที่จะหล่อเลี้ยงน้องๆเกษตรกรรุ่นใหม่ที่เราจะเรียกว่าผู้ประกอบการเกษตรที่เป็น smart farmer เนี่ย ต้องมี นวัตกรรมที่เราเรียกว่าการเงินนวัตกรรมนะครับ financing innovation การเงินนวัตกรรมส่วนหนึ่งที่ง่ายต่อการเข้าใจมากที่สุดก็คือสินเชื่อด้านนวัตกรรม นวัตกรรมดีไม่มีดอกเบี้ยก็คือการที่เราสนับสนุนดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการที่เข้ามาขอสินเชื่อธนาคารอย่างน้อยนะครับก็ ทั้งหมดเนี่ย ไม่เกินนะครับสามถึงหกเดือนเราดูแลตัวดอกเบี้ยให้แล้วก็ธนาคารสนับสนุนเงินต้น การทำความร่วมมือในครั้งนี้ถือเป็นการการทำงานสำคัญมากนะครับ keyword ที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ก็คือการทำ agricultural transformation ด้วยระบบการเงินนวัตกรรมเกษตรซึ่งธกสจะเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นผมก็หวังว่าการทำความร่วมมือครั้งนี้เนี่ยจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการทำ agricultural transformation ได้ในเร็ววันนี้และใช้โอกาสที่เป็นโควิดเนี่ย เป็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับ
โครงการนวัตกรรมดีไม่มีดอกเบี้ยอันนี้จะเป็นโครงการที่ประโยชน์สำหรับความร่วมมือระหว่างของ NIA กับตัวธกสเนี่ยเรามองว่าผู้ประกอบการนะโดยเฉพาะที่เป็นภาคเกษตร หรือเป็นพวก smart farmer หรือผู้ประกอบการที่ใช้นวัตกรรมเพื่อการเกษตรเนี่ยเป็นกลุ่มธุรกิจที่สอดรับกับ บี ซี จี ภายใต้นโยบายของรัฐบาล ซึ่งสิ่งเหล่านี้นวัตกรรมเหล่านี้ขาดการ support ในเรื่องของเป็นตัวเงิน ฉะนั้นตัวธกสเองมีเงินที่ให้กับเกษตรกร แล้วก็มี track พิเศษที่ใช้เกษตรกรที่ใช้นวัตกรรม สุดท้ายนี้โครงการนี้จะสร้างให้เกิด agricultural platform หรือแพลตฟอร์มด้านเกษตร ที่เน้นเกษตรสมัยใหม่ เกษตรที่ใช้นวัตกรรมในการตอบโจทย์ ในการทำผลิตภัณฑ์ ในการพัฒนา process หรือ service ต่างๆ หรือการขายตั้งแต่ from farm to market ที่ใช้นวัตกรรมในการตอบโจทย์
ติดตามความเคลื่อนไหวนะคะ กิจกรรมต่างๆของตัว เอ บี ซี Center นะคะ สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook ของสนช แล้วก็เว็บไซต์ของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติค่ะ